กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม อ่า วันนี้ผมมาเล่น Tower Defense อันนี้เป็นรหัสผมนะครับ แต่ผมก็เล่นมาตั้งนานแล้ว ผมก็ตอนนั้นผมไม่ทำคลิปไงผมเลย ต้องอ่า ผมจะมาเล่นโหมด hard นะครับ วันนี้กับเพื่อนผมเพื่อนผมไปสุ่มตัวอยู่นะ เดี๋ยวว่าต้องรอเพื่อนผมกลับมานะครับ อ่าอยู่กับช่องเบคอนจีจีนะครับ เดี๋ยวรอรอ รอครับตอนนี้ bacon baby อะไรครับ อีกคนเดี๋ยวผมไปหาก่อนนะ แป๊บนึงนะทุกคนผมขอผมขอหยุดไปตอนใกล้จะเริ่มเกมนะ สวัสดี อ่านี่เพื่อนผมเองนะครับ อ่า เดี๋ยวผมฟาร์มเงินก่อนแป๊บนึงผมลืมวางฟาร์มตัวคุณฟาร์มเงิน นะครับ อ่านี่เพื่อนผมอีกคนนึงมันจะกระมันพิมพ์ช้านะครับ เขาผมก็เลยบอกให้เขาสวัสดีกันพร้อมกันนะครับ แต่เขาคิดว่าผมเป็นพี่เนมเนี่ย ผมไม่ใช่พี่เนมตัวจริงนะ เออใคร เข้า ใครเข้ามาใหม่ฝากกดติดตามด้วยนะครับ อ่าถ้าถ้าทุกคน เดี๋ยวผมจะหาเพื่อนเล่นนะครับ อ่า ผมมีเพื่อนอยู่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าแปดสิบหกคนนะ เดี๋ยวถ้าผมจะ อ่าอันนั้นนะ เดี๋ยวผมจะส่งเดี๋ยวผมให้ให้ชื่อผมไปก็ได้กันเนี่ยครับเนี่ยนี่ นี่ครับชื่อผมเนี่ย โอเคนะครับทุกคนชื่อผมนะ ถ้าถ้าถ้าอีกคนนึงมันไม่ใช่ตัวจริงนะครับ ผมจะแต่งตัวนี้ ทุกคนครับเดี๋ยวถ้า เดี๋ยวถ้าผมแป๊บนึงนะผมจะ เดี๋ยวผม ผมจะกินข้าวไปด้วยเลยกินไปด้วยครับเดี๋ยว ผมจะผ่านมาตอน ผมเล่นเสร็จเลยก็ได้กัน ไปเจอกันตอนตึงๆเลยก็ได้กัน เก็บตั้งสองพัน หนึ่งหมื่น ทุกคนครับผมลืมอัดผมไปกินข้าวมาเมื่อกี้แม่ผมบอกให้ไปกินข้าวนะครับ ตอนนี้ผ่านไปไม่ได้เท่าไหร่แล้วครับสี่สามครับ ผมใช้แบตตั้งไว้อยู่ตอนนี้แบตห้าสิบสองนะครับ คือคนนี้อืมโคตรง่ายเลย ผมรู้กันแล้วต้นคลิป ถ้าอยากเล่นกับผมนี่ผมทิ้งชื่อไว้ใต้ล่างเลยนะ ใต้คลิปเลยครับ หรือไม่ไม่ไม่อะไรค่ะครับผมจะตั้งชื่อไว้ เลยนะครับอย่างอย่างทุกคนจะเช่าก็ได้นะครับเนี่ยชื่อผมเองครับเห็นไหมล่ะ แต่เพื่อนของผมนะจะแอดก็แอดได้นะเพื่อนผมไม่รับ ฮ่าใช่ครับเพื่อนผมไม่รับ เพื่อนผมไม่ชอบรับคนรับแอดคนแปลกหน้า ต่อให้คุณจ้างเขาหนึ่งพันเขาก็แอดให้คุณนั่นแหละ แต่ถ้าคุณไม่ได้จ้างเขาเขาไม่แอดคุณแน่นอน แต่ถ้าจะแอดเขาก็ต้องบอกเขาดีๆนะครับ ผู้ติดตามเท่าไหร่วะไม่ได้ดูช่องนานเลย ถ้าผู้ติดตามหนึ่งร้อยผมจะมาแจก สุ่มแล้วเนี่ย ถ้าผู้ติดตามหนึ่งร้อยผมจะมา แจกสุ่ม สุ่มตัวทองนะครับ ใครจะได้ตัวทอง ได้ตัวทองถ้าไม่รับมาเกินสามวันคือไม่ได้เลยนะครับ สมมุติว่าที่ไม่ใช่ สมมุติว่าอ่ะ พวกเองเองอ่ะไม่เออสมมุติว่าท่านผู้ชมเป็นคนที่เข้ามาได้แล้วก็ได้ตัวทองสุ่มตัวทองได้นะ ไม่ใช่ดิถ้าถ้าผู้ผู้โชคดีแล้วไม่เข้ามารับ ภายในสามวัน ก็จะเขาก็จะไม่ให้แล้วนะครับ ผมก็จะไม่ให้แล้ว ถ้าไม่มีชื่อผมหรอครับอ่า อืม ถ้าไม่มีชื่อผมก็ อืมให้ทุกคน เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์อย่างนั้นก็ได้ ลิงก์เซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟบี นี่เพื่อนผมครับ นี่ผมไม่ได้พูดภาษาญี่ปุ่นไปนะผมพิมพ์มั่วๆไป เกาหลีญี่ปุ่นผมพูดไม่เป็นแค่พูดมั่วๆไป นี่ถ้าผมครับอยากออกคลิปไหมอยากเอาคลิปไหมเดี๋ยวโดนตบแน่เลย อืมเออเบิดกระโหลกเนี่ย ตบเออ ตบครับทุกคนจะได้กี่ตาดี สองตาเก็บเงินได้ถึงสองพันหรือหนึ่งหมื่นนี่ครับหนึ่งหมื่นนะครับ แต่คลิปละสองพันนะครับ คลิปนี้ต้องไปพันหนึ่งก่อนเพราะว่าผมก็ได้ไปแล้วหนึ่งพันห้า จบจากนี้ผมก็ไม่อัดคลิปแล้วนะครับ ผมจะไปฟาร์มหลังใหม่ โอเคไหมครับทุกคน คนจะไปฟาร์มหลังใหม่ เพราะถ้าผมอัดคลิปมันจะแหลกครับมันจะทำให้เครื่องผม ทำไมทุกคนต้องเรียกผมว่า เอ็ม เอ็ม เจ วะ คือผมไม่ใช่พี่เนมนะครับเนี่ย ถ้าพี่เนมจะมีผมก็จะ อย่านะ เจ๊เฟยกับคัพเค้กคุณจะเลือกอะไร เอาทุกคนจะเลือกอะไรเจ๊เฟยกับคัพเค้กครับ ผมจะเลือก เจ๊เฟย จีโนชันชัง เบอร์ที่ห้าสิบแล้วนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับแต่ เออผมไม่ใช่สวัสดีเลยบายบายนะครับทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวจบตอนนี้บายบายนะครับ บายบายนะทุกคนโชคดีนะครับ